คุณเคยแตกต่างไหม ต่างคนละขั้ว หรือต่างแบบลงตัว เราเป็นเพื่อนกัน เพื่อนที่มักทำอะไรต่างกัน ทุกอย่างต่างหมด แม้กระทั่ง
เอออ้อย นี่ยาสีฟันเธอหมดนานแล้วนะ ดูสิเนี่ย แบนจะเป็นกระดาษอยู่แล้ว ของเราเปลี่ยนสามรอบแล้ว แต่เธอยังใช้อันเดิมอยู่เลยอ่ะ เอ้าพูดด้วยก็ไม่พูดด้วย
เออแป้งเธอทำงานที่จะนำมาเสนออาทิตย์หน้าได้ยังอ่ะ
งานอะไรหรอ
อ้าวก็งานที่อาจารย์ให้ไปหาคำตอบไงว่าทำไมเราถึงรักในหลวง
อ๋อ เราลืมไปเลยอ่ะ ขอบใจนะที่เตือน อ้อย กินอะไรยังอ่ะ เราซื้อโจ๊กมาฝาก
ขอบใจจ้ะ
แล้วนี่ทำอะไรอ่ะ มีอะไรให้เราช่วยไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วแหละ
จ้า โอ้อ้อย นี่ดินสอกุดขนาดนี้เธอยังใช้ได้อีกเหรอ
อืม
ถามจริงๆเถอะ นี่เธอจะประหยัดไปถึงไหน
เดี๋ยวสักวันแป้งก็จะเข้าใจเอง
ฉันตั้งคำถามกับตัวเองหลายครั้ง ว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้น เธอทำไปเพื่ออะไร แล้ววันนั้น ฉันก็ได้พบกับคำตอบ จากไดอารี่เล่มนี้
พอเพียงเยี่ยงพ่อ ขอเดินตามรอยพ่อสอน ทุกคำทุกตอน ลูกจะจำคำพ่อไว้
แล้วฉันก็ได้เข้าใจ ว่าสิ่งที่อ้อยพยายามบอกฉันมาตลอด คืออะไร ทุกอย่างที่อ้อยทำล้วนมีแบบอย่างที่ดีมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราทั้งสิ้น พระองค์ท่านทรงสอนคนไทยเสมอว่า การใช้ทุกสิ่งอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้น คือการมองเห็นคุณค่าของสิ่งสิ่งนั้น จริงๆ
ศึกษา ตรากตรำและทำเพื่อเรา อยู่กินแบบพอประมาณ พึ่งตนเองเพื่อจะแบ่งเบา ให้พวกเราภาคเพียรประหยัดอดทน